ผมเองเป็นเจ้าของนวัตกรรมถั่วงอกตัดรากถั่วงอกคอนโด แล้วก็ใช้ชื่อว่าถั่วงอกรักชาตินะครับถั่วงอกรักชาติจริงแล้วร่วมสู้มาตั้งแต่ที่ ห้าแยกลาดพร้าวแล้วนะครับแล้วพอบ้านห้าแยกลาดพร้าวย้ายมาอยู่สวนลุมก็มาฝึกอาชีพมาสอนอาชีพในการเพาะถั่วงอกให้พี่น้องเราได้มีอาชีพแล้วเพาะถั่วงอกกินในยาม ที่ร่วมสู้กัน
รสชาติของถั่วงอกรักชาตินะครับของพี่นิมิตเทียมมงคลนะครับจากลพบุรีนะครับ รสชาตินี่เหมือนมันแก้วครับกินแล้ว ครับมันนะครับ มันไม่เหมือนถั่วงอกที่ตามท้องตลาดครับเป็นถั่วงอกปลอดสารพิษ นี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
เอ่อรสชาติของถั่วงอกหวานกรอบดีค่ะ
ใหญ่ลูกอ้าว
เดี๋ยวเริ่มคำถามแล้วนะคะ อันไหนลองพูดถึงรสชาติถั่วงอก
รสชาติถั่วงอกเป็นไงฮะ
อร่อย
การที่เราใช้ชีวิตวันนี้เองพวกมวลมหาประชาชนที่ผมได้มาสัมผัสแล้วเนี่ยมวลมหาประชาชนได้ใช้ชีวิตตามรอยพ่อหลวงเลยครับคือเรื่องของความพอวันนี้ทุกคนพอนะครับมานอนกินมานอนบนถนนมานอนง่ายๆอยู่แบบง่ายๆกินแบบง่ายๆเพราะทุกคนเดินตามรอยพ่อหลวงครับคือความพอเพียงแล้วทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองนั้นได้เดินตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างจริงจังนะครับ